สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาตามหา กุหลาบอีกแล้วนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ตลาดต้นไม้โรงทอจอหอนะคะ ที่โคราชนะคะ ก็มีต้นไม้ให้ชมเยอะมากเลยนะคะ แต่ก็กุหลาบยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะคะ เจ้าของสวนร้านไหนก็หากุหลาบมาลงที่นี่ได้นะคะ เดี๋ยวพาชมที่ร้านนี้กันค่ะ อุ๊ย มีถูกใจด้วย มาตามหากุหลาบนะคะเพื่อนๆ จริงๆมาตามหาบิชอปแล้วก็มอน แต่ดอกนี้ไม่ใช่นะจ๊ะ แต่น่ารักตะมุตะมีจังเลยอ่ะ ก็มีอย่างอื่นด้วยนะคะ พวกไม้ใบ ไม้ใบที่ที่ตลาดโรงทอจอหอสวยมาก นี่ดิฉัน เอ่อ สะดุดตากับต้นนี้ค่ะ อันนี้แก้วแคระไม่ปักป้ายก็รู้เลยนะคะ เพราะว่าต้นเขาเล็ก แต่อยากจะบอกว่าแก้วแคระหอมมากนะทุกคน หอมมาก แก้วแคระหอมมาก หอมมาก ต้นนี้ต้นอะไร อยากรู้จังเลย ตามหากุหลาบมอน แต่ว่ากุหลาบนี่ก็ไม่ค่อยอันนี้แล้วอะแต่ก็นี่นี่นี่ เพี้ย หน้านี้นะคะ หน้าฝนนะคะ ต้องระวังเพี้ยเลยนะคะ ตามหากุหลาบมอนอะ หาไม่เจอว่ากุหลาบมอนอยู่ตรงไหน เราอาจจะได้ต้นอื่นกลับไป อุ้ยอันนี้ด่างทุกคน ต้นนี้แบบด่างอ่ะ ไม่เคยเห็นเลย แบบด่าง อันนี้อันนี้เป็นเรดบาคาร่านะคะ เรดบาคาร่าเนี่ยนะทุกคน เป็นกุหลาบไร้หนาม เลี้ยงง่าย อ่า ถ้าใครมือใหม่นะคะ แนะนำ นี่เราเราอยากได้มะลิกลับไปปลูกที่บ้านอีก เดี๋ยวเราจะถามพี่เขาว่ามะลิเท่าไหร่ ตอนนี้พี่เขารับแขกอยู่ นี่อันนี้แก้ว อันนี้ไม่ใช่แก้ว อันนี้ไม่ใช่แก้วพวงดวงใจนะเนี่ย
เดินดูเลยนะคะ
พี่มะลิต้นเท่าไหร่คะ
อันนั้นไม่ใช่มะลิค่ะ
อันนี้แก้ว
ใช่ อันนี้แก้วหิมาลัยค่ะ
อ๋อแก้วหิมา
หรือแก้วลิลลี่ แต่ตัวนี้จะเป็นแก้วพวงดวงใจค่ะ
แก้วพวงดวงใจจะเป็นพวงพวงอย่างนี้
หอมการการหอมของเขาคือหอมคนละอย่าง
หอมคนละอย่าง
ใช่อันนั้นดอกจะอยู่ได้นาน ดอกนี้จะจะร่วงหลุดโรยเร็ว
ร่วงเร็ว
ใช่ค่ะ
ค่ะ อ๋อ อันนี้ต้นเท่าไหร่คะ หิมาลัย
อ่า ที่ร้านอยู่สามร้อยห้าสิบอะค่ะ แต่ของคุณป้าจะอยู่สี่ร้อยห้าสิบ
ต้นนี้ล่ะคะ
ใช่ค่ะ
ต้นนี้สี่ร้อยห้าสิบ ต้นใหญ่เนาะ
ใช่ ต้นใหญ่กระถางสิบห้า
อ๋อ สี่ร้อยห้าสิบกระถางสิบห้า
แล้วแล้วแล้วแต่ทรงพุ่มไปเดินดูก่อนก็ได้ค่ะ
แล้วมะลิเนี่ยค่ะมะลิ
มะลิอ่าจันทบูรนะคะ ตัวนี้อยู่ร้อยยี่สิบบาทค่ะ
ร้อยยี่สิบ
จันทบูรจะมีกลิ่นหอมที่แรง กลิ่นหอมหอมแบบหอมนานหอมแรง
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นอ่ามะลิซ้อนธรรมดากลิ่นจะไม่หอมมาก
อ๋อ
แต่ตัวนี้จะเป็นจันทบูร
จันทบูรณ์เท่าไหร่นะคะ
ร้อยยี่สิบ
ร้อยร้อยยี่สิบโอเคเดี๋ยวกลับบ้าน
แต่ถ้าเป็นมะลิลาแบบชั้นเดียวอ่ะอันนั้นจะน่าจะหมดแล้วมั้ง
ค่ะ อันนั้นหอมไหมคะ
อ่าหอมค่ะหอมแล้วก็
ชั้นเดียวก็หอม
ห้าถุงนะคะลูก
นี่เดี๋ยวเราต้นนี้กลับบ้านดีกว่า
จันทบูรจะมีกลิ่นหอมที่แรง หอมนาน
หอมนานแรงเดี๋ยวไปปลูกไว้หน้าบ้าน ทุกคนแก้วหิมาลัยหอมจริงหอมแรงหอมแรงเลยค่ะแก้วหิมาลัยโหอยากใส่กลับบ้าน ฉันเจอในสิ่งที่ฉันหลงไหลแล้วเธอนี่คือ พุทธหิมาลัยค่ะเป็นพุทธที่ดอกใหญ่มากแล้วก็หอมแรงหอมจริงจัง ฉันต้องได้กลับบ้านแล้วเนี่ยเธอดูต้นขนาดนี้เดี๋ยวถามแม่ค้าก่อน ในที่สุด ก็ได้กลับบ้านมาแล้วนะคะทุกคน วันนี้นะคะได้ช้อปปิ้งอะไรมาบ้างนะคะที่โรงทอจอหอนะคะก็มีต้นไม้หลากหลายนะคะเยอะนี้มาแวะร้านเดียวนะคะเพราะเดี๋ยวพาลูกไปเรียนพิเศษต่ออันนี้ได้มาถูกใจมากทุกคนดูต้นดูต้นยักษ์เลยนะ สามร้อยห้าสิบบาท ต้นแก้วหิมาลัยแก้วหิมาลัยเนี่ยจะดอกใหญ่กว่าแก้วพวงดวงใจนะคะดอกใหญ่กว่าแก้ว กว่าแก้ว แก้วอะไรอะแก้วแคระนะคะแล้วก็เดี๋ยวเด็ดดอกให้ดูเทียบกับหน้าเลยนะเด็ดดอกให้ดูเทียบกับหน้านี่ อ่ะเด็ดผิดผิดกีบโรยเอาใหม่ นี่ นี่ทุกคนแก้วปกติมันจะเล็กกว่านี้นะคะแต่ว่า เราก็กลิ่นหอมกว่าแก้วพวงดวงใจแล้วก็ กลิ่นอ่ะเอ่อเกือบเกือบเท่าแก้วแคะแต่ยืนยันว่าแก้วหิมาลัยหอมหอมสุดในบรรดาแก้วที่เลี้ยงมา บ้านหนิงมีทั้งแก้วพวงดวงใจแล้วก็แก้วแคระนะคะ อันนี้ได้แก้วหิมาลัยมาแล้วบ้านฉันมีสามแก้วแล้วนะ <laughs> แล้ววันนี้ได้ได้มะลิจันทบูรณ์มาค่ะก็เป็นมะลิที่มีกลิ่นหอมนะคะก็เราก็สะสมต้นไม้หอมกันไปนะคะทุกคนวันนี้ก็ mission mission ยังไม่ complete เพราะว่าหากุหลาบมอญยังไม่ได้ยังไม่เจอพี่เขาก็บอกว่าช่วงนี้หายากหน่อยนะคะก็ที่นี่ยังไม่มีนะคะแต่ว่ามีมีต้นไม้หลากหลายชนิดทั้งไม้ไม้ใบไม้ดอกไม้หอมนะคะเพื่อนๆก็ถ้าใครแวะมาโคราชก็มาหาซื้อกันได้เดินซื้อกัน สบายๆนะคะที่จอดรถก็จอดตรงไหนก็จอดได้ <laughs> แต่ก็จะมีที่จอดรถเฉพาะไว้ให้เราเดินเหมือนกันนะคะก็คลิปนี้ก็พามาเที่ยวมาช้อปปิ้งดอกไม้กันอีกแล้วนะจ๊ะถ้าชอบคลิปดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกลิ่นไทยกันมาด้วยนะคะตามหาไม้หอมกับหนิงต่อไปค่ะ